เลยเหรอป๊าบ คือแบก
ครับผม
ไปดูอะไรก่อนระหว่างนมกับรถ
แน่ๆครับ
เฮ้อ
เฮ้ยรถใหม่เหรอนี่
ใช่บอสบี
จริงดิ ป๊าบ
ให้บอสเจิมรถให้ก็สร้าง
แดนเซอร์ก็ได้ออกรถคันบักใหญ่บริตัวนี้ จริงเหรอพี่กีตาร์
ใช่ครับบอส
ออกใหม่เหรอ
มาหารถไม่
ใช่ครับ
อ๋อที่เขาลงเฟซกันบอกฉันว่าไอ้
พี่กีตาร์พี่น้อง
ใช่
ขั้นจริง
ใช่ครับมันอันเฝ้าเลยบ่ได้แบบเลี่ยนแจ้งบอสก่อน
ว้าว อุ้ยใหญ่มาก
อลังการมากค่ะ
อุ้ยเวอร์จริง ตัวไหนตัว ใหม่ล่าสุดจะหนีเป็นบอ
ใช่ครับใช่ครับผม
เอาคือขั้นใหญ่แท้
เอาเบิ่งหน้าเบิ่งดูบอสบี
อุ้ยเอออยู่นะ
แอร์เย็นไหมคะ
อุ้ยสวยอ่ะชอบ
แอร์เย็นไหมคะ
แอร์เย็น
แอร์เย็นมาก นอน
นอนได้พร้อม
กีตาร์วาสนา
เอารถนะ
วาสนา
ย้อนบอสนี่แหละครับ
โอ้
ไม่ขั้นนิดหน่อย
ปาดเต้นจนว่าได้รถผมตั้งอย่างเนาะนี่จริงบอก เอาบ้านเขาอยู่บ้านนี่
ปีหนึ่ง เอา ปีหนึ่งใช่ไหมคะที่อยู่กับบอสอะค่ะ
เนี่ย
ใช่
ใช่ปีหนึ่ง
ป้าปีหนึ่งในรถคันใหญ่ป่านนี้บอกค่ะ
เนี่ย
เนี่ยเวลาเขาไปออกงานเขาจะนอนตรงนี้ไง
อ๋อ
รถนอนรถบ้าน
จูนี่อายุ6 เดือนโอ้เดี๋ยวปีหนึ่งจูนี่กับสิบ่ได้ยังสิอยู่บ่
เออตอนไหนขึ้นกันเนี่ย
เออ
ปาดนี่เวลาขี่บ่ล่ะ
แล้วพี่กีตาร์นะครับป้า
กับการเรื่องมันก็ต้องกับพี่ครับ
จะได้ขี่แต่รถตู้บ่
ครับผม
เออเดี๋ยวหลังจากเดือนนี้มันต้องปางมากันได้ขี่ดอก
ครับผม
ขี่หลายอย่างเศร้าขี่
คันใหญ่มากค่ะ
เฮ้ยคันใหญ่มาก
เอาเจิมล่องผ้าบอสขึ้นไปนั่งครับลูก
ปาดอุ้ยมันสวยมากเลยนะ
ทำคือจะดีเลย
เออมันเลิศอยู่นะจอดูจอดูสิมันดู
ทำดีแท้
iPad
เหมือนน้องเหลือ
แต่พอท่านได้บีบแต่เจิมปีดปีดปีดแล้วเดี๋ยวจะถามบอสก่อนผู้แหละ
ปาด
ที่เหลือ นี่กุญแจพี่
เลิศมาก รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่เพราะจอเป็นจอนี้
ใช่ ใช่ครับบอส
โอเคนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยขนเงินขนทองขนความสำเร็จ ลุล่วงปรารถนาทุกอย่างนะครับขอให้รถคันนี้เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยขี่ไปที่ไหนก็ได้เงินตลอดเวลา ขี่หาเงินมาให้บริษัทเยอะๆ
สาธุสาธุสาธุครับบอส
อุ้ยมันเก๋นะ ลองขี่อ้อมมือได้ไหมนี่
ได้บอสจัดไป
มาขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาขึ้นมาตะกอนขึ้นมา
เอามาเข้า
บุญวาสนาอีกแล้ว
ตั้งให้ขับรถ ของคนเดียว
เอาจริงเหรอ
แม่ตั้งเป็นคนขับรถสร้างแต่ขับรถเขาถ่องแล้วเสือ เป็นที่มิตรน้องเวียบครับให้เด่น
ข้างหลังมันคือบอก เบรกไม่ได้ใส่นี่
ครับผมลงครับบอส
เย็นสวยๆเลย
เออมันรถนะ ดียังนี่ ดีไป
ดีแล้วครับบอส
ทำ
ดี
ดีแล้วทำอย่างนี้ เอ
รับจอมันใหญ่อีหลีว่ะ
อ เอานิ่มนะ ความนิ่มนวลเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ใช่ด้วยครับ
วันคุณหยิบตามมันคือขั้นใหญ่แท้
พระสันเดี๋ยวมาแลกกันจะไปขับขั้นฝุ่นเด้อ ไปเด้อ
ขับแต่คันเล็กมาแล้วขับจะไม่ชินเลยว่าคันใหญ่มากเลยดูดิ เออเลิศ
เนี่ย อ้อมหนึ่งรอบไปเลย
เนี่ย
ปัง
เอามันสบายขับสะดวกสบายแล้วเนี่ยพวงมาลัยไม่หนักแล้วนี่
ครับผม
เบา
นะครับบ่ค่อยท่านในถ่องปันใดครับบอส ก็ค่อยๆประกอบไป
โอเคขอแสดงความยินดีกับพี่ตารอยมีอะไรวันนี้คุยกับ FC ไหมที่ FC อยู่นู่น
ก็ขอขอบพระคุณโอกาสจากบอสบิ๊กนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณจากFC ทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนบริษัทนะครับ ที่แล้วก็ส่งเสริมให้นักแสดงตัวเล็ก ๆ อย่างกีตาร์ในวันนี้ ได้มีโอกาสอะไรอีกหลาย ๆ อย่างมีวันนี้ได้ก็เพราะทุก ๆ คนก็ขอขอบพระคุณทั้งบอสแล้วก็ FC ทุก ๆ คนมาก ๆ นะครับ
FC ที่แบบ support ทั้งที่นู่นเนาะ
ครับ
ที่มาลงมาลายแล้วก็พี่กีตาร์ก็อยู่กับค่ายเรามาตั้งแต่สมัย เราไปเต้นอยู่ในอันอะไรนะอยู่ในโดมอันร้อนๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ EP 6
ใช่
ตั้งแต่อยู่ในโดมร้อนๆตอนนี้คือยัง ร้อนอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าก็ยังเย็นขึ้นอยู่
<laughs>
บางงานเราก็ร้อนแต่เวลากลุ่มปิดเรามันก็ไม่ร้อนแล้ว
ครับ
รถคันนี้ก็ดีนะเห็นแล้วดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยแบบ อย่างน้อยทีมงานเราก็ พากันทยอยออกรถแล้ว มันก็หมายความว่า ทุกคนก็สะดวกสบายในการเดินทาง
ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็แต่ครอบครัวเขาชอบขับรถฟอร์ดอยู่แล้วนี่
ก็มีแค่คนเดียวครับอยู่ที่บ้านบ้านอยู่แค่ไม่กี่คนก็นี่แหละครับ
อ๋อแต่ก็ดีนะเวลาพาคุณตาคุณยายไปเข้าไปโรงพยาบาล
ใช่ใช่ครับ เอาไว้อำนวยความสะดวกผู้ใหญ่ในบ้านให้นั่น
เนาะ พี่ต้ามีอะไรอีกไหม
ก็
บอสไม่มีอะไรนอกจากว่าดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจกับพวกเราทุกคนนะครับกับทุกคนที่แบบทุกคนแบบมีรถ มีบ้านสมดังตั้งใจ เพลงพี่เชนเซเลอร์ได้ไหม
อืม
นะครับโอเค แล้วก็ทุกคนมีจุดเป้าหมายจุดมุ่งหมายที่มีของเป็นของตัวเองเนาะเหมือนพี่กีตาร์ก็ออกรถ
ครับ
เห็นในเฟซอยู่ แต่ก็คิดอยู่ว่าเขาจะขี่มาให้เราดูไหมนะอะไรเงี้ย
ขี่แล้วเนาะสิบ่ขี่มาหาดิจังไหนแต่มือนั้นเฝ้าแต่ไปเอารถออกมาหอดกับบ่ได้ขี่ได้เลยนะให้คนขับกลับบ้านให้บ่ต้องไปงานโตเกียววันนั้นก็เฝ้าๆคิดไป
เออ
ทุกอย่างดูดีดูหรูหราเหมาะสมครับรถคันนี้เหมาะสมเป็นรถของเขาจริงๆรถคันนี้เพราะเขาขี่มาแล้วเหมือนเขาเลยข้างบนมีที่เก็บของอะไรไม่รู้
ครับ ครับ ครับเอาไว้ใส่แบบว่าสัมภาระ
ป้าคุณจะเป็นมีของเยอะขนาดนั้นหรอ
ก็เผื่อเวลาแบบน้องๆหาขับรถเก่งแล้วก็อาจจะได้ขับรถไปถามมันไกลๆจังสิก็ได้เอาสัมภาระขึ้นทางเทิง
ปาด
คือเนาะ
แดนเซอร์หกคนแล้วก็กระเป๋าก็ เอามันนั่งข้างหลังได้อีกนี่ใช่ไหมบอกมันเงื้อขึ้นได้ด้วยนะ
ใช่ครับ มันเงินขึ้นได้ครับ
เขาเธอเก็บกระเป๋า
ครับผม
โอเคเขาวางแผนเพื่อน้องเนี่ย
อืม
อืม
เขารักน้องอาร์ตน้อง
leadership
แม็กน้องเวฟน้องพุกนะ
อืม
น้องบอลนะ โอเคนะครับผมขอบคุณ
ครับ
FC นะครับที่อุดหนุน
ครับขอบคุณครับ
บัตรทุกใบของหัวใจทุกดวงค่ำคืนนี้ก็ฝากติดตามด้วย EP 45 นะครับโอเค
คร
วุ้จอยัใหญ่มาก
บ
iPad
ครับ